สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงปรากฏพระองค์ที่สาธารณะอีกครั้ง เพื่อแสดงให้เห็นว่าการพักฟื้นของพระองค์เป็นไปได้ด้วยดี พระองค์ทรงสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวในวันอาทิตย์ตามปกติ และทรงมอบบทไตร่ตรองสั้นๆ ซึ่งพระองค์ได้ตรัสว่า ขอปรบมือให้แก่
Un applauso a tutti i nonni, a tutti.
บรรดาปู่ย่า ตายายทุกคน สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสถึงวันปู่ย่าตายายและผู้สูงอายุสากล และตรัสว่าการสนทนากันระหว่างช่วงรุ่นเป็นพื้นฐานในการขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้า พระองค์ตรัสว่า ปู่ย่าตายายและคนหนุ่มสาวได้โปรดทำสิ่งนี้
Voi fate questo, incontrare nonni e giovani e parlare,
จงร่วมพูดคุยสนทนากัน นี่ทำให้ทุกคนมีความสุข
interloquire, e farà felici a tutti.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเน้นว่าผู้สูงอายุมีหน้าที่สำคัญในการถ่ายทอดรากเหง้าของพวกท่านให้แก่เยาวชน จงสนทนากับพวกเขาเกี่ยวกับพระเจ้าและการห่วงใยดูแลเพื่อทุกคน พ่อ ทูลวิงวอนต่อพระเจ้าว่า
Chiedo al Signore
ขอให้วันฉลองนี้
che questa festa aiuti noi
อาจช่วยพวก เราที่สูงวัย
che siamo più avanti negli anni
กว่า ได้รับการเรียกของพระองค์ในช่วง
a rispondere alla sua chiamata
ชีวิตนี้ และแสดง ให้สังคมเห็นคุณค่า
in questa stagione della vita
ของการมีอยู่
e mostri alla società
ของปู่ย่าตายายและผู้สูงอายุ
il valore
โดยเฉพาะอย่าง
della presenza dei nonni e degli anziani,
ยิ่ง ในวัฒนธรรมแห่งการไม่ใส่ใจ นี้
soprattutto in questa cultura dello scarto.
สมเด็จพระสันตะปาปายังทรงอธิษฐานเพื่อผู้ประสบอุทกภัยในเมืองเจิ้นโจวประเทศจีน ซึ่งมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบหก คน พระองค์ยังวอนขอพระพรพิเศษเพื่อผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียว ในช่วงของการ แพร่ระบาดนี้
Tempo di pandemia,
ขอให้เกมเหล่านี้เป็นสัญญาณแห่งความหวัง
questi giochi siano un segno di speranza,
ซึ่งเป็น สัญญาณของภราดรภาพสากล
un segno di fratellanza universale
ภายใต้ร่มธงของการแข่งขันที่ดีต่อสุขภาพ
all'insegna del sano agonismo.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงขอคำอธิษฐานภาวนาจากผู้แสวงบุญที่ชุมนุมกันในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ และทรงขอบคุณพวกเขาที่มาพบพระองค์แม้อากาศจะร้อนอบอ้าว หากคุณกำลังค้นหาวัตถุทางโบราณคดีของชาวโรมันโบราณ ท่อระบายน้ำอาจเป็นจุดเริ่มต้น ซิปุส หรือหินกั้นเขตแดนนี้ จัดทำตั้งแต่สมัยจักรพรรดิคลาวดิอุสแห่งอาณาจักรโรมันโบราณ ได้ถูกค้นพบในจัตุรัสอัลกุสโต อิมพอราโตเร ในกรุงโรม ระหว่างการปรับปรุงระบบท่อระบายน้ำ ซึ่งอายุของวัตถุที่พบนี้สามารถนับอายุย้อนไปได้ถึงปีคริสต์ศักราช สี่สิบเก้า ซึ่งพบว่าหินยังคงถูกฝังอยู่ในพื้นดิน ซึ่งเราเรียกว่าซิปปี้ ได้ก่อตัวเป็นปอมเมเรียม ซึ่งเป็นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ที่แบ่งเขตเมืองออกจากอาณาเขตภายนอก คำจารึกระบุว่าจักรวรรดิคลาวดิอุสและตำแหน่งต่างๆของพระองค์ รวมทั้งประมุขสูงสุดแห่งศาสนจักร ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และพระบิดาของประเทศ คำว่า Actis Populi Romani Finibus บ่งบอกถึงการขยายตัวของชาติโรมัน สำหรับตอนนี้ซิปุสได้จัดแสดงที่ห้องพาราดิโนในพิพิธภัณฑ์อาราปาซิส ตั้งอยู่ข้างรูปปั้นของจักรพรรดิคลาวดิอุส หลังจากนั้นจะย้ายไปตั้งที่สุสานของจักรพรรดิอัลกุสตุส ที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน